สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้มาแปลกนิดนึงค่ะทุกคน หากใครที่ติดตามเราอยู่ก็จะรู้ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยก็คือการตกแต่งห้องนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะเอาไอเดียเรื่องของการจัดห้องพระหรือว่ามุมโต๊ะหมู่บูชาพระมาฝากทุกคนนะคะ ในบ้านใครที่มีพื้นที่ที่จำกัดไม่ว่าจะเป็นคอนโด อพาร์ตเมนต์ หรือว่าพวกแฟลตต่างๆเนี่ยก็ลองเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ในพื้นที่น้อยๆ พื้นที่จำกัดเราก็สามารถมีหิ้งพระในบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วห้องนี้จะเป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ของเรา แต่ว่านานๆครั้ง คุณพ่อคุณแม่จะได้มาเวลาที่มาหาหมอหรือว่ามาเยี่ยมเราเนี่ยก็จะมาพักที่ห้องนี้ เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เราเลือกที่จะนำพระมาบูชาหรือว่านำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมาบูชาค่ะ เพราะว่าเป็นห้องที่ไม่ได้วุ่นวายอะไรมากมายเนาะ แล้วก็พยายามจัดให้มันเป็นสัดเป็นส่วนในพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดแบบนี้นะคะ และห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เราพยายามคุมโทนให้มีความสว่าง ก็จะเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่มีสีขาวเพื่อให้สบายตาแล้วก็เหมาะกับการไหว้พระสวดมนต์ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเรามีวิธีการจัดห้องพระในบ้านยังไงบ้าง ชั้นที่เราเลือกใช้จริงๆเรียกว่าชั้นก็จะไม่ถูกไปซะหมดนะคะคุณเพราะว่านี้มันคือตู้ที่เป็นลิ้นชักค่ะ เราก็เลือกสีขาวแล้วก็เลือกเป็นแค่สามชั้นเท่านั้นเพื่อไม่ให้มันสูงเกินไปนะ แล้วเราก็คิดว่าสามชั้นเนี่ยกำลังดีนะ ตู้นี้นอกจากจะสามารถเอามาวางหิ้งพระเล็กๆได้แล้วนะคะ ก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการจัดเก็บของใช้ ซึ่งของใช้ที่เราจัดเก็บเนี่ยก็จะเป็นของที่ไม่ต้องหยิบใช้บ่อยมากเกินไปเนาะ เพราะว่าก็อยากจะให้มุมนี้เป็นมุมที่แบบสงบจริงๆอะค่ะ ชั้นแรกของตู้เราก็จะใส่เป็นอุปกรณ์ไหว้พระต่างๆนะคะ จะมี แบบพระที่รวมกันอยู่ในถุงนี้เนาะ เป็นเหรียญเล็กๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพวกธูปเทียนหนังสือสวดมนต์ จะบอกว่าเล่มนี้ดีมากนะทุกคน ซื้อที่ เซเว่นอีเลฟเว่น แค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ก็จะแบบมีบทสวดค่อนข้างครบเลยค่ะ แล้วก็เขาจะ อธิบายถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์ด้วยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าสำหรับเอาไว้เช็ดหิ้งพระ เพราะว่าหิ้งพระก็ต้องมีความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นของมูต่างๆ ก็จะเก็บไว้ใน ลิ้นชักใบนี้ ส่วนที่ชั้นอื่นก็จะเป็นของใช้ที่ไม่ค่อยได้ใช้มาก เช่นพวก ผ้าต่างๆพวกนี้ค่ะ ตู้ใบนี้เราได้มาจาก Index Living Mall นะคะ ราคา สองพันห้าร้อย กว่าบาทประมาณนี้ค่ะ ซื้อในช่วงโปรโมชั่นนี่ดีมากๆ แล้วก็คุณภาพดีมากด้วยนะทุกคน ถ้าเราซื้อครบ ห้าพัน บาท ก็จะมีพนักงานของ Index เข้ามา ประกอบให้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะ ใช้งานได้จริงๆ เราชอบมากจริงๆนะ ต่อมาก็คือหิ้งพระที่เราได้มาจาก Lazada นะทุกคน เป็น หิ้งพระที่ดูดีมากนะคะ ก็มาวางไว้กับตรงตู้ สีขาวแบบนี้ก็เข้ากันพอดีมากเลยอะ่ะ ชิ้นนี้เราได้มาในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะ ถือว่าคุณภาพโอเคเลยค่ะ เขาจะเป็นไม้ที่เป็นเหมือนไม้อัด แล้วก็ทาสีขาวงานค่อนข้างเนี้ยบ แล้วก็ตรงนี้เขาจะทำเป็นลิ้นชักเล็กๆเอาไว้สำหรับใส่ของได้ด้วยนะทุกคนแนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์แล้วก็ราคาไว้ให้ใน description box ทุกคนไปตามดูตรงนั้นได้เลยนะ สำหรับองค์พระที่เราบูชาก็จะเป็นองค์พระพุทธชินราชนะคะทุกคน แล้วก็บูชามาจาก Lazada เหมือนกัน ร้านเขาแบบจัดส่งดีมาก แล้วก็งานสวยเนียบมากเลยนะ คือองค์นี้เราลองเลื่อนๆดูค่ะ พอเปิดปุ๊บคือชอบเลยอะ เพราะว่าองค์พระคือดูสบาย ดูเย็น ดูสงบ ดูมีเมตตามากเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ใน description box เหมือนกันนะคะ สุดท้ายก็คือ จะว่าเป็นเบาะรองนั่งก็ไม่เชิงนะคะทุกคน เพราะว่ามันคือพรมเช็ดเท้านี้เราบังเอิญไปเจอที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะ ราคา สามสิบ กว่าบาทเองอะ ไม่แพงเลยค่ะ แล้วก็ลักษณะผ้าของเขาอะ มันนุ่มมากทุกคน ตอนแรกตั้งใจจะเอามาทำเป็นผ้าเช็ดเท้า แต่แบบ โอ้มันสบาย ก็เลยเอามาเป็นแบบเบาะรองนั่ง ไหว้พระนะคะ ก็เก๋ๆนะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาไอเดียจัดห้องพระหรือว่าหิ้งพระในบ้านอยู่ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นไอเดียดีๆให้กับทุกคนได้ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับห้องของตัวเองนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าส่งลิงก์ไปให้เพื่อนๆของทุกคนได้ดูกันด้วยนะ สำหรับวันนี้เราต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review กันเสมอมาเลยค่ะ ในคอนเทนต์ต่อไปอย่าลืมติดตามกันด้วยนะว่าเราจะเอาอะไรมาฝากทุกคน สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ